สบายดีทุกคนมื้อนี้น้องดาวกาสิพาอ่า ทุกคนไปดำนานั่นเองเนาะช่วงนี้ก็ช่วงฝนนี่ตอนนี้ฝนก็กำลังย่อยๆมานะทุกคนไปเป็นจังไดไปติดตามไปเบิ่งพร้อมๆกันเลย
ไปพี่น้องผู้ใดว่างไปซอยดำนา ปลูกนาซอยในเด้อ ก็แบบลุกมาจากเวียงมาพักอยู่บ้านก็แบบว่างๆพอดีอ้ายไปดำนาก็เลยไปซอยอ้ายดำนาเนาะแบบบ่มีไร่บ่มีนาดอกผู้ใดมีเวียกก็มีแต่ไปซอยเนาะพี่น้อง บ้านเดียวกันเป็นอ้ายเป็นน้องกันก็ซอยกันยามว่างๆเนาะใช้เวลาให้เป็นประโยชน์พี่น้อง อันนี้ก็คือเป็นภาพบรรยากาศระหว่างทางเนาะพี่น้องก็จะประมาณนี้เนาะฝนตก อากาศดีดีขนาดเลยบ่ฮ้อนบ่แดด ในที่สุดก็มาฮอดนาเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้อง ก็คือพาพี่น้องทุกท่านชมภาพบรรยากาศยามเช้าเนาะอากาศดีขนาดเลย อันนี้ก็คือเป็นสวนข้าวโพด แล้วก็ไร่ของประชาชนไร่ปลูกข้าวเนาะพี่น้อง ข้าวโพดส่วนหลายก็จะขายส่งไปจีนเนาะพี่น้อง อันนี้ทีมงาน <laughs> ไถนากำลังแกะล้อรถออกเนาะพี่น้อง เพื่อว่าจะเอารถไถเข้าไปไถนานั่นเองพี่น้อง ไถพร้อมลาดพร้อมเนาะเพราะว่านามันน้อยมันมีแต่สามสี่ไร่หนึ่ง อันนี้แหละคือชีวิตลูกสาวไร่ชาวนาเนาะพี่น้อง ก็คือหลังสู่ฟ้าหน้าสู่ดินทำกินเพื่อปากท้องนั่นเองพี่น้องก็คือต้องดิ้นรนทนสู้ หนักเอาเบาสู้เนาะพี่น้อง เพราะว่าเคยเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานมาแต่น้อยเวียกอิหยังก็เฮ็ดได้หมด มาช่วยได้เด้อพี่น้องทุกคนผู้ใดว่างก็ได้ มาช่วยไถนานำแหน่ไถพร้อมแล้วก็รอน้ำถ้าน้ำมันมาเพียงพอแล้วก็ลาดปลูกเนาะไถน้ำลาดไปนำแล้วก็ผู้ใดปลูกก็ปลูกไปนำหลังเนาะปลูกก็คือดำนานั่นล่ะ มันมีนาน้อยๆหนึ่งเนาะมีแต่สามสี่ไร่หนึ่งก็น้ำบ่ค่อยมีฝนบ่ตกเลยมื้อนี้ก็ได้มีแต่ฟ้าบดซื่อๆเพราะว่าคนดำนาก็นั่งท่าแบบบักโดนนั่นล่ะกว่าจนกว่าสิได้ดำมันก็แบบต้องใช้เวลา น้ำมันบ่เพียงพอ เพราะว่าเป็นนาน้ำฝนเนาะรอท่าฝนปีใดฝนตก น้ำเพียงพอก็โอเคอยู่ ฝนมันน้อยน้ำก็บ่เพียงพอ โอ้ยบ่แล้วติพี่น้อง นาไร่นี้มันบ่มีน้ำอะ น้ำมันบ่พอ ฝนตกแต่มันบ่ตกแรงแล้วก็น้ำมันบ่ค่อยหลาย นั่งท่าแต่โดนแล้ว ถ้ามีน้ำแล้วแต่โดนแล้วบ่มีน้ำก็เลยแบบท่าหมดมือเลย ลาดตรงที่มันมีน้ำทุกคน มองมันบ่มีน้ำก็ป้าไว้มื้อหน้า ลาดได้ส่ำใดก็ปลูกส่ำนั้นโลดเอ้อ ลาดไปแล้วแล้วก็ ทุกคนก็ซอยกันเอากามาหว่านใส่นาแล้วก็เกียมดำไปพร้อมเนาะพี่น้องเพื่อให้มันแล้วไวเนาะดาวก็มาบ้านก็ไปซอยงานลุงเนาะพี่น้องก็คือแบกกาดำนาลุงนั่นล่ะ ลุงก็เป็นอ้ายของบับแล้วก็เป็นอ้ายของแม่น้องดาวนั่นเองพี่น้อง มาเด้อพี่น้องซอยดำนาน้ำแน่เด้อ อยากให้มันแล้วไวถ้ามาซอยสิฆ่าไก่เราให้ให้กินอยู่ดอก
แล้วหน้าแรกก็ต้องย่ามแม่ที่พาไปตำจอก
เดี๋ยวก่อน โยนไปกัน ไปกัน ไปกันโยนเลย
ไปใส่แล้วแหละ
โยน
พี่น้องมาช่วยน้องดาวดำนาได้เด้อ
โยให้วุ้นนี่ สเก็ตจ้า เปลี่ยนสเก็ตจ้า เนื้อกันนึง โน่ กองเยอะแต่เด็กวาดตันเตะ
ดำสวยได้ไหมเอา
เมื่อไรแบบที่แตงกองยะ
คือจงให้คอยเอาลายแท้
แม่น่ะแม่น่ะต้อง
แม่นแล้วส่ง
แต่ย่อเราในเปี้ยนปูอัตราที่ลงหัว
อะไรหกครั้ง
เยอะปลาเราของปลา ปีมา นาของปลา
อันนี้ก็คือเป็นการเอาแฮงกันเนาะพี่น้องอยู่บ้านนอกบ้านนาก็คืออาศัยกันช่วยเหลือซึ่งกันและกันเอาแฮงกันแล้วก็ตอบแฮงกันเนาะพี่น้อง ก็คือถ้าผู้ใดมีเงินก็จ้างได้คือกันเด้มื้อละ ร้อยสาวบาทเนาะ มาเด้อพี่น้องทุกคนผู้ใดว่างก็มาซอยดำนาน้ำเนี่ยเด้อก็คือเป็นมือทำอิฐเนาะ มือทำอิฐก็คือมือแรกนั่นแหละที่ได้ดำนาของปีปีนี้นั่นแหละเพราะว่าขึ้นมาแต่เวียงเนาะ มาซอยกันแด
มาใส่ดำหน้าเลยเด้อพี่น้อง ได้ดำไวมาซอยนี่
จุ่มแล้วอีกแล้ว เยอะเยอะพอ
อีแบบคืออีจำนะไม่วุ้ยแหละ คือนะก็ไม่จบคลิปเลย
เยอะเยอะพอ
เงินอยู่ในช้างเลยมั้ง ว่าเดี๋ยวบอกเอารถออกไปมันกู้อ้อมรถ
โป้งมุนรถเครื่องนะ เอารถออกแล้วรถออกเออ
มาเด้อทุกคนมากินข้าวสามัคคีนำกันอยู่เทียงไห้เทียงนา
กินมาอย่าง
กิน
เกลกี กินอย่าง
กินผักแกงกับ
ใส่อย่าง
แจ่วเอาลงปู เดี๋ยวคือ แกงยอดหมักน้ำใส่ไก่
ใส่ ใส่ไก่อันนั้น แจ่วตับมันตี
แมน
สองร้อยสามห้า
อืม เก็บกินข้าวกลางวันยังบ่ได้ดำนาสิติ
ยัง
<laughs>
เอาก็ไม่กัน
ดำครึ่งหนึ่งเลยติแม่น่ะ
ดำครึ่งหนึ่งยังครึ่งหนึ่ง
อืมดำครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งเดี๋ยวเราไปต่อให้มันแล้วเนาะ เพราะว่าน้ำมันบ่พอพี่น้องมาเด้อพี่น้องทุกคนกินข้าวเที่ยงนำกันเด้อพี่น้อง ก็คือหลังจากดำนาแล้วก็ก็ยังบ่หมดเทื่อเพราะว่ายังรอน้ำทาน้ำอยู่
คนแซร์
ตักแซน
เอาชิมเบิ่ง
บ่มี
ยังไดแซ่บบ่
แซ่บหลาย
แจ่วมันดูลองชิมแจ่วเบิ่ง
เอือ เอาดมเอานี่ใส่เลย นี่เลือด
อืม เอากินข้าวกันเด้อพี่น้องทุกคน มากินนำกัน
ลองไปยังนี่
อาหารบ้านเฮาแซ่บๆมีแต่พี่น้องกันทั้งนั้น
อะไรพี่น้อง
กินให้อิ่มเด้อแซ่บบ่ ยังตุ้ยเอิ้นกินข้าวแน่ ตุ้ยจะไปเจอ
อืม
เจิม
มาได้ทุกคนกินข้าว
เอาเอาดำนาทุกคน ไก่สิแล้วล่ะ ยังให้ลุมให้เดียวเนาะ ยังบ่ได้ไทย ซอยกันไวๆเด้อมันแล้วไวเด้ ดำซ่าแท้ เอาแล้วหรือบ่ เอาไวๆ <laughs> ดำซ่าแท้
เฮ้ยปิดเลยปิดเลย อันโน่นั่นน่ะ
ใกล้สิแล้วแล้วเด้อเราไปต่ออ่าไทยคุณ
พุ่นก็กำลังไทย <laughs> ไทยพุ่น แสงแสงตะเวนลับขอบฟ้า ทุกคนก็พากันเมื่อบ้านทุกคน อย่างเอาเนาะ บ้านเฮาก็แบบนี้แหละ แล้วบ่ ปลูกนาแล้วบ่ แล้ว <laughs> บ่แล้วตี <laughs> ว่าแล้วเหรอ
มีน้
บ่แล้วแสดงว่ามื้อแลงบ่ได้กินเหล้าให้บ่ติ
ำจักแล้วบูแล้ว
บ่แล้วก็บ่ให้กินบ่ <laughs> หดน้ำแล้วโอ้ล้างมือล้างตีน เมื่อบ้านโอ้ย เย็นสบาย น้ำคำได้นี่ ไล่ไปฮอดบ้านสมพรพุ่น
เนาะหลังจากเขาดำนาเสร็จเป็นเรียบร้อยแล้วเนาะทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลา
สี่โมงพอดี
อ่า สี่โมงแล้วเนาะ <laughs> สี่โมงแลงแล้วเฮาก็ สิกลับบ้านแล้วเด้ เนาะถ้าใครได้รับได้ชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้
อยู่